รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ตามที่หน่วยงานรัฐกำหนด ก่อนการถ่ายทำรายการ พิธีกรผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการก่อนการถ่ายทำรายการโดยครบถ้วนแล้ว ช่อง 7 HD บริษัทกันตนา เสนอ เรื่องบางเรื่องที่มองว่าเล็กอาจเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่ทำให้เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โต และน้ำผึ้งหยดเดียวหยดนี้ล่ะครับที่เราพร้อมช่วยคุณไกล่เกลี่ยโดยพิธีกรอารมณ์ดีพร้อมด้วยซุปตาอารมณ์ขันในรายการ มโนสาเร่ซุปตาพาไกล่เกลี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมโนสาเร่ซุปตาพาไก่เกลี่ย คุณชอบเลี้ยงแมวกันบ้างไหม
มันไม่ได้เลี้ยงแต่มันมาอยู่เอง มีตัวเดียวเลยชื่อมารวย
มารวย
มันคือตั้งชื่อให้มันมาจากไหนก็ไม่รู้แต่ทุก
แต่มาแล้วรวย
ใช่ หลานตั้งให้หลานคือผู้จัดการร้านตั้งให้ เพราะว่ามาแล้ว ร้านขายดิบขายดีก็คนเยอะ
อ่า
ก็มารวยอ่ะ
ก็เลยโชคดีนะเลยรอดจากลูกชิ้นคือถ้ามาเราไม่รวยอ่ะ
ไม่งั้น
ก็ลงหม้อ
จะเป็นลูกชิ้นแมว
เขาเล่นอะไรครับ
เขาหมายถึงว่า
ต้องรับ
ก็มันมีหมาหันไงคะเรา
จากที่เอาหมาไปหันแล้วเอาแมวไปทำลูกชิ้น
แล้วผมต้องตอบเขายังไง
ก็อาจจะเป็นว่าลองสักที่ไหมเดี๋ยวส่งไปให้กินที่บ้าน
<laughs> แหมโบลิ่งอุตส่าห์ตั้งใจเล่นมุกกะว่าใจฮาซะหน่อยมาเจอลุงรองหักมุกเข้าซะนี่
มันเป็นแมวที่อิ่มหนำสำราญมากเพราะมันดันมาอยู่ในบ้านที่มันเป็นร้านอาหาร
อ่า
เพราะฉะนั้นมันมีอาหารเยอะแยะอาหารเหลือโอ้โหเต็มไปหมดเลย
อ้วนพูดง่ายๆว่าแมวทรงเหมือนผม
อ้วนอ่ะ
เฮ้ย
ใช่อีมารวย
เร็วแล้วนะเราอะเร็วนะ
คืออ้วนแบบ
อาจารย์นี่มิกเอง <laughs> แต่คุณชอบอยู่แล้วแมว
ชอบค่ะ
อ่ะแต่สิ่งที่พวกคุณชอบ
ชอบชอบ
นำโชคมาให้คุณบางทีอาจจะเป็นปัญหากับใครบางคน ไปดูกันเลยนะครับกับเรื่องนี้ลูกแมวของใคร
เห็นลูกแมวน่ารักน่ารักแบบนี้จะกลายมาเป็นปัญหาได้ยังไงมันก็เป็นเรื่องน่าคิดเหมือนกันนะครับ
วันนั้นน่ะเห็นกับตาเลยว่าแมวเขาว่าข้ามมาฝั่งบ้านเรา
<laughs> แล้วใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าน้องเล็กๆหน้าตาน่ารักเหล่านี้ที่เดินเพ่นพ่านในบ้านจะกลายมาเป็นปัญหาที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของ
สวัสดีค่ะ นี่ลูกสาวนะคะ ชื่อน้องคาปู เป็นแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์ค่ะ เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ ดูแลประคบประหงมมาเป็นอย่างดี ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันตลอด รักเหมือนลูกสาวเลยค่ะ ดันโชคร้ายโดนแมวข้างบ้านปั้มเอานะสิคะ
สวัสดีครับ นี่ครับเจ้าคาร์บอนนะครับพันธุ์สกอตติชโฟลด์นะครับเป็นแมวรักของผมเลยขี้อ้อนขี้เล่นแล้วก็หน้าตาหล่อเหลาเหมือนผมเนี่ยแหละครับหล่อเหลาเหมือนผมเนี่ยแหละครับ แต่มันดันหนีไปปั้มสาวข้างบ้านท้อง ตอนนี้ก็เลยมีปัญหากันอยู่เนี่ยแหละครับ
ก็ไม่ได้อยากให้น้องท้องอะค่ะ ตั้งใจจะเลี้ยงแค่คาปูตัวเดียว แต่ตอนนี้เหรอคะ ลูก3แล้วค่ะ
ผมเนี่ยไปขอแบ่งตัวผู้เขามาตัวหนึ่งนะครับแต่เขาไม่ยอม ทั้งที่เจ้าคาร์บอนเนี่ยเป็นพ่อของลูกนะครับผมเนี่ยอยากเรียกร้องสิทธิ์ให้เจ้าคาร์บอนมันครับ
มาทำให้คนอื่นเดือดร้อนยังไม่พอ ให้ช่วยรับผิดชอบก็ยังไม่ช่วย จะมาโวยวายอ้างสิทธิ์นั่นสิทธิ์นี่ ฝันไปเถอะค่ะ ยังไงฉันก็ไม่ยอม
ผู้หญิงก็แบบนี้แหละครับชอบใช้แต่อารมณ์ผมก็ไม่ได้ขอเขาฟรีๆสักหน่อยผมยินดีช่วยค่าเลี้ยงดูเขาด้วยซ้ำแต่เขาไม่ยอมท่าเดียวเลยครับถ้าไม่ให้อ่ะผมก็จะฟ้องจะฟ้องจะฟ้องผมจะเรียกร้องสิทธิ์ให้เจ้าคาร์บอนเนี่ยในฐานะที่เขาเป็นพ่อ
เขาไม่ได้ขอแบ่งเปล่านะเขาให้เงิน
คาร์บอน
สินสอด
นี่
ความเป็นพ่อ
ถ้า เป็นมนุษย์เนี่ยนะ ฝ่ายผู้ชายเนี่ยจะโดนข้อกฎหมายนะ
ทำไม
เอ้าข่มขืนไปปั้มอ่ะไปปั้มเขาอ่ะ ถ้าเป็นมนุษย์อ่ะถ้าเป็นมนุษย์นี่คุณโดนเลยนะ
ครับ
พี่รู้ใจแมวหรือเปล่าเขาอาจจะปิ๊งกันก็ได้พันธุ์เดียวกันด้วยนะเขาก็
ไม่แน่เขาอาจจะบ้านใกล้กันอาจจะประมาณแบบ
มันมองอาจจะมองกันไว้นานแล้ว
จะเกี้ยวพาราสีกันมาสักพักใหญ่ โดยที่เจ้าของไม่รู้แต่ที่รู้คือคุณน้ำผึ้งบอกว่าไม่เคยที่จะช่วยเลี้ยงดู
อันนี้ขัดกันอยู่ผู้หญิงบอกไม่เคยช่วยแต่ผู้ชายบอกก็เต็มใจจะช่วยอยู่
เรียกเขามาคุยเลยดีกว่าเนาะ
ดีค่ะ
ขอเชิญพบกับคุณบอยและคุณน้ำผึ้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณเป็นเพื่อนกันไหม
รู้จักกันไหมเนี่ย
รู้จักกันครับเพื่อนข้างบ้าน
เพื่อนข้างบ้านก็สนิทกันดีก็รู้ว่าทั้งคู่เลี้ยงแมว
ก็เหมือนซื้อไล่ๆกันนะคะก็เลยเหมือนช่วงแรกๆที่ซื้อมาเราก็เลยเหมือนคุยกันว่าเลี้ยงยังไง
ใครซื้อก่อนใครซื้อก่อน
ทางเขาซื้อก่อน
ตั้งชื่อก็คงจะคาร์บอนอันนี้ฉันเป็นตัวเมียคาปูอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะจริงๆตอนแรกที่ไปซื้อเราตั้งใจจะซื้อตัวผู้ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะให้น้องมีลูก
ครับ
แต่ทีเนี้ยตอนที่ไปซื้อก็คือเราเหมือนเราเดินไปที่ตลาดสัตว์เลี้ยงร้านหนึ่งก็คือพอเห็นปุ๊บแล้วคนขายก็คือบอกตัวผู้ แล้วพอได้มาปุ๊บโตขึ้นคือเป็นตัวเมีย
ส่วนใหญ่เขาเลี้ยงตัวผู้หรือตัวเมีย
แล้วแต่ค่ะแต่ว่าเราไม่ได้อยากให้มีลูกไงคะ
บางคนเขาไม่อยากมีลูกเลยเขาจะเลี้ยงตัวผู้ชัวร์สุด
ไม่ต้องเป็นภาระ
ค่ะ
มันจะท้องมันจะอะไร
ใช่แต่ตัวผู้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันจะเปรี้ยวมันจะเหมือนลุงมันจะเหมือนลุงสมัยก่อน
ทำไมวะเปรี้ยว
วางไข่ไว้ทั่ว
คือไล่ไปไล่ตัวงูตัวนี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แล้วพอเมียจับได้ก็บอกว่าถีบออกเฮ้ย ไม่ใช่ กูนี่
ก็รู้เรื่อง
เนี่ยทำไมเวลาหนูยิงไปลุงลงไม่เล่นกับหนูเหมือนอย่างนี้บ้างเลยลุงลงสองมาตรฐานอะ
หนูต้องเล่นให้คมลูก
ทานโทษนะคือลุงไม่เข้าใจมุก
อ๋อลูกชิ้นแมว
ก็ลูกชิ้นแมวทำไมลุงเข้าใจหมาหันแต่ทำไมลุงไม่เข้าใจลูกชิ้นแมวหมาหันกับลูกชิ้นแมว
ก็ไอหมาหันเคยได้ยินบ่อยแต่ลูกชิ้นแมวเพิ่งเคยครั้งแรก ขอโทษผมขอโทษไอ้ลุงก็คิดว่ามันพูดเรื่องจริงไม่คิดว่ามันเล่นมุก
เอางี้ดีกว่าปัญหาของคุณเริ่มจากฝั่งของคุณน้ำผึ้งก่อนคืออะไรครับ
เริ่มจากเหตุการณ์วันนั้นเลยนะคะปกติเนี่ยเราจะเลี้ยงน้องระบบปิดก็คือให้อยู่ในบ้านแบบ 100% ก็คือจะไม่ปล่อยน้องออกข้างนอกเลยแต่วันนั้นอะเราพาน้องออกไปเดินเล่นหน้าบ้านแต่ก็คือปิดรั้วไว้นะคะอยู่ในบ้านเราแล้วเราก็ใส่สายจูงให้น้องด้วยก็คือกันแบบกันหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยในระหว่างที่เรานั่งเล่นกับน้องหน้าบ้านเนี่ยมันมีโทรศัพท์เข้ามาเราชาร์จไว้ในบ้านเราก็เอาสายจูงน้องคล้องไว้กับเก้าอี้ซึ่งไม่ให้น้องหลุดออกไปแล้วเราก็เข้าไปรับโทรศัพท์ในบ้านประมาณสัก10 นาทีได้ เสร็จปุ๊บเราก็เลยเดินออกมาจังหวะที่เราออกมาเราเห็นแมวเขาอะ ก็คือกำลังทำแมวเราอยู่
กะตาเลยกะตาเลย
กำลังสมพันธ์กันอยู่
ใช่
รู้ได้ไงว่าเป็นแมวผมครับ
ยังไงฮะ
คือตอนแรกอะที่เขามาบอกว่าแมวเขาท้องอะครับเขามาพูดลอยๆอย่างเงี้ยเราอะหาหลักฐานไงเขาไม่มีหลักฐานให้
ก็คือเราเคยเห็นแมวเขาอะตั้งแต่เด็กเราก็เลยมั่นใจว่าสีแบบนี้หน้าตาแบบนี้ก็คือแมวเขา
นี่มึงจะบอกว่าไม่ยอมรับเหรอเนี่ยฮะ
ไม่แต่ถ้าไม่ยอมงั้นจะขอลูกเขาทำไมคะคุณกำลังอ้างสิทธิ์ความเป็นพ่อนะคะ
ไม่ตอนแรกอะ
ตอนแรกไม่ยอม
ตอนแรกที่เขามาโวยวายอะมันไม่มีหลักฐานเขามาบอกว่าแมวเขาท้อง
คุณจะบ้าเหรอให้เขาไปถ่ายตอนแมวมีอะไรกันให้คุณดูอย่างเงี้ยเหรอ
ทุกอย่างก็ต้องเป็นหลักฐาน
คือตอนนั้นน่ะเข้าใจไหมโทรศัพท์อะเราชาร์จแบตแล้วเราไปรับเสร็จปุ๊บโทรศัพท์มันก็ต้องอยู่ในบ้านแล้วจังหวะเราเดินออกมา
แป๊บเดียว
มันไม่มีใครมีสติพอที่จะแบบวิ่งกลับไปหยิบมือถือ
เราตกใจ
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
มันไม่ใช่ละคร
คือเราช็อกในเมื่อที่ผมเข้าใจนะในเมื่อที่เราเลี้ยงแมวเรามาตั้งใจให้เขาไม่ต้องผสมพันธุ์ออกมาปุ๊บ
จังหวะคือกำลังเห็นเราก็รีบวิ่งเข้าไปเพื่อที่จะ
อารามตกใจทำไมเธอไม่ใช้ไม้ขวาดเขี่ยให้มันหลุด
ไม่ก็คือแบบเราแค่เสียงดังเขาตกใจเขาก็เราก็แบบเราว่า
แต่ว่ามันเรียบร้อยแล้ว
เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนั้นแต่ก็คือมันทับกันอะก็คือ10 นาทีเราก็คิดว่ามันก็พอสมควร
มันก็คงเรียบร้อยแล้วไม่งั้นมันจะท้องได้ไง
ใช่
ตอนหนุ่มๆนาทีครึ่งแต่ตอนนี้3 ชั่วโมงยังออกแต่ลมอยู่
คือแบบนี้คือมุกที่คมใช่ไหมคะอย่างนี้คือมุกที่คมใช่ไหมคะ
อันนี้คมมาก
เยี่ยมสุดยอด
ดีกว่าลูกชิ้นแมว
อ่าฮ่าคมคมกว่าลูกชิ้นแมวจริงๆโบลิ่งอย่าไปยอมสู้ๆ
เราก็เลยออกมาเห็นว่าเขาเพิ่งเสร็จกิจกัน
ค่ะแล้วเราก็เหมือนแบบเราก็เหมือนไล่อะให้เขาแบบแยก
เป็นไอคาร์บอนแน่นอน
เรามั่นใจค่ะเพราะว่าคือแมวหน้าตาแบบนี้แล้วคือบ้านติดกันนะคะมันก็มีตัวเดียวแหละ
มันก็ของเขาสุดท้ายมันก็ของเขาเพราะ VTR เมื่อกี้สีมันออกตัวพ่อเลยอะ
ใช่ค่ะ
สีมันเหมือนพ่อมากกว่าแม่อีกนะ
มาฟังต่อแล้วยังไงครับ
ตอนแรกอะเราก็ไม่แน่ใจใช่ไหมคะว่ามันจะท้องไหมเราก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้มันเกิดอะไรกับลูกเราเวลาผ่านไปก็คือน้องก็ลองเหมือนท้องเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเราก็อยากได้ความมั่นใจเราก็เลยพาไปหาหมอ ไปอัลตราซาวด์ดูสรุปก็คือท้อง พอท้องปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมาแจ้งเขาบอกว่าเนี่ยคุณบอย แมวเนี่ยก็คือแมวคุณนะคือมาทำแมวเราท้องนะอะไรเงี้ยวันนั้นเราเห็นอะไรเงี้ยเราก็เลยเล่าเหตุการณ์เขาก็แบบโอ๊ยแล้วคุณไม่มีหลักฐานอะแล้วคุณมาพูดลอยๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบแล้วมาบอกเงี้ยต้องการอะไรเราก็เลยบอกว่าก็ต้องการให้ช่วยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายหน่อยเพราะว่าการเลี้ยงแบบเด็กๆหรือว่าตั้งท้องหรือแม่แมวอะไรเงี้ยมันใช่มันค่อนข้างค่าใช้จ่ายสูง
ใช้เงินสูงไหมประมาณ
เป็นหมื่นเนาะ
ก็ประมาณ 20,000 กว่าบาท
20,000
ค่าอะไร20,000
ก็มีค่าอัลตราซาวด์ค่าทำคลอดค่ะเพราะเวลาคลอดก็ต้องไปฝากคุณหมอแล้วก็มีค่าวิตามินบำรุงแม่นมลูกแมวอาหาร
เยอะ
สารพัดเลยค่ะ
ครับ สุดท้าย
เขาก็ไม่รับผิดชอบค่ะ
ไม่รับผิดชอบ
ปฏิเสธท่าเดียว
ทำไมถึงทำกับน้ำผึ้งได้ล่ะครับคุณบอยเล่นปฏิเสธไปก่อนโดยไม่มีเยื่อใยแบบนี้แล้วจะมาขอลูกเข้าไปเลี้ยงดูท่าน่าจะยากนะคุณบอยงานนี้ซุปตาของเราเหนื่อยแน่
แล้วคุณต้องการอะไรที่มารายการเราวันนี้
ก็คือไม่ต้องการคือจริงๆอ่ะไม่ได้อยากมาด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการจะแบ่งลูกแมวให้เขา แต่เขาก็คือแบบจะเอา
อ้าวสรุปคือคุณไม่ให้
ไม่ให้ค่ะ
ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลืออะไรเพราะเขาไม่ได้ช่วยตั้งแต่แรก
ใช่ใช่
นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วว่างานนี้หินแน่คุณน้ำผึ้งไม่ต้องการอะไรมีแต่ฝั่งคุณบอยที่ต้องการฝ่ายเดียว
ยังไงฮะ
ไม่คือตอนแรกอะที่เขามาบอกว่าแมวเขาท้องอะครับ เราอะหาหลักฐานไงเขาไม่มีหลักฐานให้เผอิญอะวันนั้นอะเขาอะพาลูกแมวมาเล่นหน้าบ้านแล้วผมก็เห็นว่ามันมีตัวหนึ่งอะ หน้าตามันเหมือนไอ้คาร์บอนว่ะ ผมก็เลย มั่นใจคิดว่า แมวเราอะน่าจะไปทับจริงแต่ตอนที่เขามาบอกตอนแรก
ตอนนั้นเราไม่ยอมรับ
ใช่ เราก็เลยไปคุยกับเขาว่าโอเคเราพร้อมรับผิดชอบนะเราขอลูกมาเลี้ยงได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เขาไม่เอาเลยเขาโวยวายอย่างเดียวปฏิเสธอย่างเดียว
แต่คุณต้องเข้าใจเขานะเพราะว่าตอนแรกเขามาบอกคุณว่าให้คุณช่วย คุณก็ปฏิเสธเขา
ใช่เพราะว่าเราไม่มีหลักฐาน
ดูแลฝ่ายเดียว
แต่ทีนี้พอหลักฐานออกมาคุณหวังว่าเขาจะให้คุณมาเลี้ยง
ใช่แต่เราไม่ได้ขอฟรีครับเราบอกว่าเราพร้อมรับผิดชอบแล้ว
ช่วยเขาเท่าไหร่
ผมเสนอเขาไป 5,000 ครับ
5,000 แต่เขาจ่ายไปเป็นหมื่น 20,000 ยังต่ำ
20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาท
5,000 ไม่เอา
หนูว่ามันไม่ยุติธรรมอะค่ะ
นั่นสิอยู่ๆจะมาช่วยแค่ 5,000 เพื่อขอลูกไปเลี้ยงตัวหนึ่งมันไม่น้อยไปหน่อยเหรอคุณบอยดูยังไงยังไงคุณน้ำผึ้งก็คงปฏิเสธแน่นอน
ลูกแมวเมื่อกี้เห็นใน VTR มี3มีตัวผู้กี่ตัวครับ
มันมีตัวผู้อ่ะ2ตัวแต่ว่าตัวเมียตัวหนึ่งแต่ทีเนี้ยตัวผู้อ่ะมันสีเหมือนเจ้าคาร์บอนอ่ะตัวเดียว
ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งคือเหมือนแม่
อีกตัวหนึ่งคือตัวเมีย
หนึ่งผู้หนึ่งเมียหน้าเหมือนคาร์บอน
ใช่แล้วก็
หนึ่งผู้หน้าเหมือน
คาปู
คาปู
ใช่ค่ะ
โอเค
ทำไมคุณไม่เอาตัวเมีย
ไม่คือถ้าเอาตัวเมียครับถ้าสมมติผมเอาตัวเมียมาเลี้ยงที่บ้านอ่ะ
มันจะมีปัญหา
ว่าจากคาร์บอนอ่ะมันจะไปทับลูก
โอ้ แล้วคุณไม่กลัวเหรอว่าไอ้ตัวผู้ของเขาเนี่ยจะไปทับแม่ของมันอีกทีนึงไอ้คาปูอ่ะ มันก็อยู่ด้วยกันมันก็มีสิทธิ์นะ
ไม่ค่ะคือพอหลังจากที่คาปูคลอดลูกก็คือทำหมันเลย
ทำหมันคาปูเลย
เรียบร้อยแล้ว
ถึงจะทับแม่แม่ก็ไม่ท้อง
ไม่ท้อง
ครับ จะให้ซุปตาเราช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องอะไรครับ
ผมอยากได้ลูกแมวของผมครับ
คุณอยากได้ลูกแมว
ตัวผู้
ไม่เอาตัวเมีย
ยังไงผมก็จะเอาตัวผู้ครับ
<laughs> อย่าว่าแต่ตัวผู้เลย ขอตัวเมีย ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าคุณน้ำผึ้งจะยอมยกให้ไหม คงต้องให้ซุปตาลองไกล่เกลี่ยดู
ไปคุยกับเขาว่าแบบอันเนี้ย ขอได้ไหมโอเคผมพร้อมรับผิดชอบแล้วเพราะผมเห็นหลักฐานแล้วเพราะผมไม่ทำหมัน
คุณแต่ถ้าคุณเอาตัวผู้มาแล้วไม่ทำหมันแมวคุณอาจจะล่อนออกไปแล้วก็ไปทับแมวตัวไหนข้างนอกได้อีก
คุณอยากคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ไหม ปรึกษาลุงลงดีๆมีผู้หญิงเดินมาแล้วบอกว่า พี่ลง นี่ลูกเรา เอาขำเดี๋ยวขำแสดงว่ามี
มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย